ได้ยินนะคะกราบคารวะท่านอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
ได้ยิน ค่ะ ได้ยิน เสียงเบาไปนิดนึงค่ะ
กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านนะคะ ชื่อภคมน ถิระธรรมพลค่ะ ชื่อเล่นชื่อสานะคะ ชื่อทางธรรมพิมพ์น้ำคำค่ะ เอ่อเป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญเก้านะคะ ก็ตอนนี้ อายุห้าสิบแปดปีค่ะ วันนี้นะคะจะมาส่งกันบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลันนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันคล้ายๆกับป้ามนเมื่อกี้เหมือนจะต่อเนื่องกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้ เนื่องจากว่าตอนที่สามีอุบัติเหตุที่ตกต้นไม้อะค่ะ มันเป็นเหตุของ ของกรรม มันเป็นเหตุของวิบากกรรม ก็คือ เมื่อตอนที่ทำรายการสายด่วนนะคะ จะมีพี่น้องเอ่อมาพูดเรื่องได้รับผลของกรรม วิบากกรรม เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะคะ เอ่อเราก็เราก็คิดอยู่ว่าเราเองเนี่ยเราก็เคยทำวิบากกรรมเอาไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ส่งผลถึงถึงถึงตัวเราเลยเนาะ แต่ทุกการกระทำนะคะ ส่งผลกับทุกชีวิตได้ ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ได้คาดฝันว่าสิ่งที่สาได้รับอุบัติเหตุเนี่ย มันเกิดขึ้นจากวิบากกรรม มันทำให้เรารู้ว่าวิบากกรรมเนี่ย พอได้รับแล้วนะเรารู้สึกว่าเราโชคดีเหลือเกินนะ กับวิบากกรรมที่เราได้รับในวันนั้นนะนะคะ จนถึงวันนั้นและวันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนเต็ม กับสิ่งที่เราได้รับก็คือสาก็สำนึกผิดกับพี่น้องไปว่าจำได้เมื่อตอนเด็กๆนะคะ เราเคยได้ทำร้ายงูเนาะงูเขาอ่ะไม่ได้มาทำอะไรเราหรอก แต่งูเขาเข้าไปที่บ้านแล้วเราก็กลัวไงค่ะแล้วเราก็เอาไม้ไปตีเขานะคะ สมัยนั้นอ่ะ ตีที่หลังเขานี่แหละ แล้วเขาก็ยังสามารถที่จะเลื้อยต่อไปได้ นี่คือเหตุการณ์หนึ่งนะคะ และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ อ่าเราได้เอามีดเนี่ยค่ะ ไปฟันที่หลังปลา ปลาเล็กปลาน้อยปลาช่อนอะไรอย่างนี้นะคะ สมัยเด็กๆที่เราเอ่อต้องเอามาทำเป็นอาหารนะคะ ปลาที่มันน้ำมันจะไหลผ่านหน้าบ้านเมื่อสมัยนั้น เราก็ได้แต่เรียนว่าวิบากกรรม วิบากกรรม พอมาถึงกับตัวเองแล้วอ่ะ ตัวเองได้รับได้รับผลของกรรมนะคะ มันทำให้เราเชื่อชัด เรื่องกรรมว่าเขามาแล้วอ่ะ มาแล้วกับสิ่งที่เราเหมือน ฟังพี่น้องบ่อยๆซ้ำๆว่าได้รับนู่นนี่นั่น เราก็เหมือนแบบ มีกิเลสนะคะว่า เออสิ่งที่เราได้รับเนี่ยนะ เราก็เคยพูดให้เพื่อนฟัง แต่เรายังไม่เคยสารภาพบาปในเรื่องแบบนี้เลยอะค่ะ พอรับแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า โอ้ยเราโชคดีจังเลยอะเราได้รับผลของกรรมแล้วนะ ค่ะ ได้รับผลของกรรมแล้วก็คือเราเนี่ย ตกลงมาประมาณหกเมตร เอาคอลงนะคะ แล้วก็หมด สลบไปหมดสติ ไปแล้วเพื่อนช่วยชีวิตเพื่อนจิตอาสาเรานี่แหละค่ะช่วยชีวิตเอาไว้ แล้วก็ซี่โครงร้าวนะคะสองซี่แล้วก็กระดูกหลัง ยุบนะคะกระดูกหลังยุบตอนนี้อาการก็เริ่มที่แบบว่านั่งได้บ้างแล้วนะคะแล้วก็ จะลองหัดเดินเล็กๆน้อยๆนะคะเดินโดยใช้รถรถวีลแชร์ค่ะต้องมาเป็นผู้ป่วยโดยที่นั่งรถวีลแชร์เองนะคะตอนนี้ เดี๋ยวบอกผู้รู้นะคะขออนุญาตไม่ได้เปิดหน้ากล้องนะคะเพราะว่าไม่ค่อยสะดวก ในการที่จะจะนั่งได้นานนะคะ ก็ ผลของการ ที่ตัวเองได้รับเนี่ย ชัดมากว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับใครไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือท่านใดนะคะ ก็ต้องเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยให้เรารู้ไว้เลยนี่คือกรรมเนี่ยเข้ามาแล้วอ่ะแล้วพอเราได้รับแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องไปทุกข์ใจ ให้เรายอมรับเลยแล้วก็เราก็ยอมรับด้วยน้อมรับด้วยการกระทำที่เราได้ทำเขาไว้อะว่าเขามาแล้วค่ะมาแล้วแล้วเราก็ไม่ต้องไปทุกข์กับเหตุการณ์อันนั้นเลยเนี่ยอย่างสาเนี่ยทุกข์หายฉับพลันเพราะว่า ได้นอนแล้วก็ได้ฟังอาจารย์แล้วได้ฟังพี่น้องมาเยอะๆๆๆนะคะให้เราฟังว่าอ๋อสิ่งที่เราได้รับเนี่ยนะ เราจะโชคดีแล้วเราได้รับผลของกรรมนั้นเราไม่ได้รอชาติไหนแต่เรารอชาตินี้นะคะก็แค่ว่ามันเจ็บ แค่ร่างกายแต่ใจเราเนี่ยไม่ได้เจ็บนะคะใจเราเนี่ยไม่ได้ทุกข์เลยแล้วก็ยินดียอมรับ ผลของกรรมนั้นไม่ว่า จะบอกว่าวิบากกรรมมีจริงนะคะทำอะไรได้ผลอะไรก็เกิดจากการกระทำของเราเองทั้งหมดนะคะเจอเรื่องดีเรา เพราะเราทำดีมาเจอเรื่องไม่ดีเพราะเราทำไม่ดีมา ทั้งในปัจจุบันและอดีตสังเคราะห์กันอย่างละหนึ่งส่วน นี่คือสิ่งนี้ทำให้เราทุกข์ที่เราเคย คิดว่าเมื่อไหร่เออเราไปทำกรรมไว้แล้วจะส่งผลกับเราตอนไหนนะเคยคิดแบบนี้นะคะตอนที่ฟังพี่น้องในสายด่วนเยอะๆที่มาสารภาพบาปนะพอเจอกับเราแล้วเนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่โล่งและโปร่งและเบาสบายมันทำให้สิ่งที่มันคิดอยู่ในใจเนี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันได้หลุดออกไปวันที่เราฟื้นคืนสติกลับมานะคะก็บอกกับพี่น้องเลยตรงนั้นว่า โอ๊ยเราได้รับแล้วนะ เราเราได้รับแล้วนะกับสิ่งที่เราเคยไปทำเขามาวันนี้เราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องไปเสียใจหรือเราทุกข์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันทำให้ทุกข์หายฉับพลันในเวลานั้นนะคะ ถึงต้องใช้เวลาในการดูแลแต่ใจเราเนี่ยนะคะเราไม่ทุกข์กับเหตุการณ์นั้นเลย เราเราต้องขอบคุณกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราด้วยซ้ำไปว่าโอ้ เราโชคดีแน่ๆโชคดีแล้วทุกข์มันหมดไปแล้วเหมือนฟังอามนเมื่อกี้เนี่ยค่ะก็เหมือนเป็นเป็นเรื่องเดียวกันและต่อเนื่องกันเลยนะคะและยังมีอีกอย่างเมื่อเช้าเอาโทรมาจากภูเก็ตเมื่อวานนึกถึงเอาเอาถามว่าพี่สาที่โครงมันมันมันล้าวแล้วต้องทำยังไงเอาเขาก็มีเหตุการณ์เหมือนกันนะ ว่าเขาอะไปล้างรถแล้วตกเก้าอี้แล้วก็เขา รู้สึกซี่โครงจะมีปัญหาก็เลยเล่าในเรื่องเดียวกันเนี่ยค่ะก็ยังมีพี่น้องมีประสบการณ์เดียวกันด้วยก็เลยบอกโอ๊ยหมดแล้วทุก เราจะโชคดีแล้วแค่เรามาเยียวยาว่าเราก็มาดูแลด้วยยาเก้าเม็ดนะคะก็ตอนนี้ก็ปรับ ตัวเองด้วยใช้ยา เก้าเม็ดอยู่นะคะแล้วก็อาการก็ดีขึ้นแล้วทุกข์ในใจเนี่ยเราหายฉับพลันไปตั้งแต่วันแรกที่เราได้สำนึก ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเราจริงเราไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปโทษใครเราได้รับแล้วผลของกรรมเนี่ยค่ะเชื่อชัดมากเชื่อชัดมากเพราะหนึ่งได้ทั้งอาจารย์ที่ที่สอนเรามาว่าเกิดอะไรขึ้นจงท่องไว้ ครูเราเขาฉันทำมาเนี่ยค่ะชัดเจนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้พลังดีพลังจาก พี่น้องนะคะพลังดีแล้วแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าที่เป็นได้แค่นี้อาจารย์บอกไม่มากก็คือได้ เราได้ทำบำเพ็ญมานะคะระยะระดับหนึ่งเราก็ได้รับผลของกรรมนี้ก็คือได้เท่านี้ไม่ได้มากไม่ได้มากถึงบอกพี่น้องถามว่าเป็นไงบอกโอ้ย เจ็บแค่นี้ไม่เป็นไรแต่ใจเราเนี่ยไร้ทุกข์ ทุกอย่างมันก็จบแล้วค่ะก็ส่งกันบ้านครูรุนะคะประมาณนี้ค่ะครูรุจะชี้แนะอะไรก็เชิญเลยค่ะ
สาธุค่ะพี่สาอนุโมทนาค่ะ ค่ะให้กำลังใจพี่สาค่ะแล้วก็
ค่ะ
ยินดีกับพี่สานะคะได้มีเหตุการณ์มาทำให้เราได้ตรวจสภาวะว่าเราปฏิบัติได้ถึงไหนแล้วเรื่องของใจไร้ทุกข์นะคะ อ่าแล้วก็เป็นกรณีศึกษาที่เป็นกำลังใจให้พี่น้องได้ภาคเพียรบำเพ็ญกันด้วยค่ะวิบากเขาก็ไล่ล่าแต่ว่าเราก็ปฏิบัติบำเพ็ญ
ค่ะ
ล้างกิเลส สร้างกุศลนะคะเพื่อที่จะหนีวิบากที่ไล่ล่านั่นแหละ ทั้งดีทั้งร้ายเขาก็จะส่งผลในเวลาเดียวกันซึ่งพี่สาเป็นกรณีศึกษาหนึ่งที่ให้พวกเราได้เห็นและได้เรียนรู้นะคะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งเรื่องต่ออีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะแต่วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้จะมีอีกเรื่องนึงค่ะสาธุค่ะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ